วันนี้ผม ไปซื้อข้าวผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราตับ ผัดกะเพราตับมาหนึ่งกล่อง นะครับสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาท สี่สิบบาทนะครับมีตับอยู่ มีตับอยู่เจ็ดแปดชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เก้าชิ้นนะครับ แล้วก็ กล่องเบิ่มเลยนะครับสี่สิบบาท นะครับกินอร่อยนะครับ ร้านนี้เป็นอาหารข้างทางนะครับผมไปซื้อกินประจำนะครับ ซื้อกินประจำ ส่วนนี้ก็เป็นปลาร้าโขลกนะครับเขาเรียกปลาร้าโขลกไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับพอดีผม ไปเห็นมาก็ซื้อมา เขาบอกว่าเป็นปลาร้าโขลกโขลกเคกกันเขาเรียกปลาร้าโขลกเคกนะครับอาหารข้างทางมื้อเย็นนะครับมื้อเย็น กินแล้วก็มีความสุขนะครับ มีความสุขกับชีวิต วันนี้ก็ ตกเย็น อาหารมื้อเย็นก็ไม่มีอะไรมาก กินแบบง่ายๆนะครับ มีปลาร้าโขลกเคกนะครับ แล้วก็ ประกอบด้วย ผัดกะเพรา นะครับผัดกะเพราไอ้ กับผัดกะเพราตับนะครับผัดกะเพราตับ เนี่ย ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง กินแล้วอร่อยเผ็ด รสจัดจ้านนะครับรสจัดจ้านเพราะ เพราะผมชอบกินประเภทรสจัดจ้านนะครับ กล่องใหญ่มากนะครับกล่องใหญ่ กินแล้วอิ่มนะครับอิ่มแน่นอน นี่นะครับ ปลาร้าโขกเคกนะครับ โขกเคกนี่ ไม่รู้เขาทำยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นอาหารของ คนภาคกลางนะ คนภาคกลางเขาทำส่วนมากเขาจะกินปลาร้านะฮะ ปลาร้าทอดปลาร้าส้ม ปลาร้าโขกเคก หรือปลาร้าอะไรอย่างปลาร้าเป็นตัวๆนะครับ เนี่ยเขาจะทำกินกัน กินกับข้าวร้อนๆแล้วก็ข้าวเหนียว อร่อยฮะ สี่สิบบาทนี่ไม่แพงนะสี่สิบบาทกินอิ่มครับกินอิ่ม เพราะมันเป็นอาหารข้างทางที่ขายมานานแล้วนะครับ ร้านนี้จะมี จะมีพวกรถ ทำไร่ทำนา แล้วมีชาวบ้าน มีพวกที่สัญจรไปมาจอดรถกินประจำนะครับจอดรถกินประจำ เมื่อมากินแล้วอิ่มครับเขาให้เยอะ ให้เยอะ คุ้มกับสี่สิบบาทนะครับ ที่ร้านนี้เขาจะมี ไอ้กะเพรา กะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเนื้อแล้วก็กะเพราตับ กะเพรา รวมมิตร กะเพราทะเลนะครับ ทำกินอร่อยมากครับ แล้วก็มีกะเพรา หมูกรอบนะฮะ มีราดหน้ามีอะไรด้วยนะครับร้านนี้ สองคนผัวเมียเขาช่วยกันทำนะครับช่วยกันทำผมมาใหม่ๆผมก็ไม่รู้จักนะครับปลาร้าปลาร้าสับปลาร้าโขกเคก ปลาร้าส้มอะไรของเขาเนี่ยนะที่เขาเรียกเรียกกันนะนะครับ เขาให้พริกน้ำปลามาด้วยนะครับพริกน้ำปลานี่ฮะ แต่ผมไม่ใส่นะเพราะมันกินพอดี พอดีเรามากินปลาร้าปลาร้าโขกเคกด้วย พวกปลาร้านี่ผมเรียกไม่ค่อยถูกถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผม ไม่ใช่คนภาคกลางนะครับ ผมเป็นคนภาคใต้นะครับ เวลาเรียกอาจจะไม่ อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ท่านใดที่ทราบ ว่าเขาเรียกยังไงก็ แนะนำด้วยนะครับแนะนำด้วย อย่างนี้ครับ มันเป็นชิ้นๆนะครับมันเป็นชิ้นๆ มันมีปลาร้า เป็นชิ้นๆแล้วก็ มันมีข้าวอยู่ข้างในด้วยนะมีข้าว มีข้าวแล้วก็ เวลาเขาจะ กินเขาก็พาไปทอด เสียงนกนะครับ <coughs> กินอากินข้าวท่ามกลาง นกน้อย ได้เวลากลับรัง ข้าวผัดกะเพรานี่เป็น เป็นอาหารที่มีชื่อนะครับของประเทศไทย บางคนเขาสั่งแล้วเนี่ยเขาจะมีพวกไข่ดาวไข่ดาว มาด้วยหนึ่งฟองนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้สั่งนะครับเลยสี่สิบบาทถ้าใส่ไข่ดาวด้วยน่าจะเป็นห้าสิบนะครับเพราะผมไม่เคยใส่ไข่ดาวกินนะฮะ ผัดกะเพรานี้นะครับเป็นอาหารที่ ใครๆก็ทำได้นะครับ ถ้าเราศึกษาเรียนรู้แป๊บเดียวนะครับผัดกะเพราไม่ยากเลยนะ สี่สิบบาทนี่ก็เหมือนกับ สองกล่องเลยนะฮะเหมือนกับสองกล่องใหญ่เลยนะฮะ เหตุที่เขาขายถูกนี่ก็เพราะว่าเขา ขายให้กับ ชาวไร่ชาวนา นะครับหรือผู้ที่ผ่านไปมา ได้รับประทานอาหารให้อิ่มนะครับให้อิ่มและเวลาไปทำงานก็ได้ ก็จะมีความสุขกับการทำงาน อาหารมื้อเย็นนี่ บางคนเขาก็ทานนะครับบางคนเขาก็ไม่ทานนะแล้วแต่ แล้วแต่ละบุคคลนะครับ บางคนเขาลดอาหาร ป้องกัน การเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับ เกี่ยวกับทางเดินอาหารนะครับหรือก็ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่บางคนเขาก็ต้องทานถ้าไม่ทานก็หน้ามืดตามัวนะ แล้วก็ให้เกิดความหิวขึ้นมานะครับ นี่คือตับนะครับตับ ชิ้นใหญ่นะครับไม่ใช่ชิ้นเล็ก ตัวผมเองก็เคี้ยวอาหารไม่ค่อยสะดวก เนื่องจากฟันผมไม่ค่อยดีนะครับ อีกประการหนึ่งเราอายุมากใช่ไหมเราอายุมากแล้วเวลาเราเคี้ยวอะไรต้องค่อยเคี้ยวค่อยเป็นค่อยไปนะถ้าเราไปเคี้ยวแบบ <coughs> มูมามนี่ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวไปติดคอเสียอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ อิ่มอิ่มครับอิ่มอิ่มจริงๆแบบก็ให้เยอะครับให้เยอะ ให้เยอะจนกินไม่หมดอ่ะ ปลาร้าอร่อยครับ ร้อนๆอยู่เนี่ย ขึ้นจากเตาใหม่ๆเลย <coughs> สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการนะครับ <coughs> ก็วันนี้อีกอีกหนึ่งมื้อนะครับมื้อเย็น ซื้อมาสี่สิบบาทกล่องเบิ่มเลยนะครับกล่องเบิ่มสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ ปลาร้าโคเคกนะครับ หนึ่งชุด ปลาร้าโคเคกนี่ก็ สี่สิบบาทเหมือนกันนะครับสี่สิบบาท เอามาทอดร้อนๆ กับกระทะใส่น้ำมันทอดอาหารกินอร่อย แล้วก็ ผัดกะเพราตับนะครับหนึ่งกล่อง วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญนะครับ มีความสุขกับชีวิต เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับผู้สูงอายุอย่างผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ